น้องญาติมิตรก็ฮักปานแตงแพงปานไข่ ก็เลยเอาไก่มุกมาตีไข่พี่มาข้าว เวลามาพบก็เอาขันปูสา
นี่อาหารการกินเพิ่นก็ได้แน่แต่แซ่บๆทั้งมันได้มื้อนี้ได้ บัดลูกหลานผู้แหนให้ล่ะรู้สึกแน่เลยบัดนี้เป็นแนว ทักทายพ่อแม่พี่น้องหมดสู่คน มื้อนี้ข้อยละพาสู่คนมาเบิ่งการผูกแหนของพี่น้องบ้านเว้งน้อยพี่ อันน้าบ่าวเพิ่นละพารถมอเตอร์ไซค์ลง แหนเพิ่นละหัก กระดูกหัก เพิ่นก็เลย บัดหลังจากกลับมาบ้านมาแต่โฮงหมอแล้ว เพิ่นกะญาติพี่น้องกะลูกหลานเพิ่นกับพะเดียวเฮ็ดเก๊าเฮ็ดขวัญเฮอ เดี๋ยวไปเบิ่งนำเดียวว่าเพิ่นละเฮ็ดแนวเลอ อันแบบผูกแหนแนวนี้คนละมาหลายส่ำเลอนะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำเดียวเด้อ ข้อยมาขอดอกไม้นำเพิ่นก่อนบัดนี้ เอโกเอกา ขอมาลานำต้นเจ้าแน่ ต้นเจ้าเฮอบุญได้เท่าเดียวเด้อ อันนี้คำขอดอกไม้ ยาปู่โสมเพิ่นสอนตอนเป็นโจน้อย ตอนข้อยบวชโจน้อย เด้ เฮือนเพิ่นก็อยู่บ้านเว้งน้อยพี้ แต่เพิ่นไม่ได้ผูกแหนอยู่เฮือนนี้ เพิ่นผูกแหนอยู่เฮือนลูกสาวเพิ่นหลังนี้นี่ อยู่เครือเดียวนี้ละ อยู่ติดเดียวนี่ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งนำเดียวเด้อว่าคนละหลายส่ำเลอ เพราะว่าตอนนี้ก็สายๆ แล้ว ก็จะฮอด 8 โมงละ คนก็น่าจะเริ่มเต็มแล้วล่ะ โอ้ นี่เต็มๆ อยู่คนก็ได้ บุญนำเพิ่นน้ำหวานโกดหนึ่งกับเงิน 5,000 กีบ ดอกไม้นี่ นี่แต่ละคนก็มาค้ำคูณประมาณ อันเพิ่นเลี้ยงกับข้าวเป๊ะนะ เพิ่นมาเพิ่นก็แจกข้าวเป๊ะให้กิน เป็นไงเลอ แซ่บอยู่บ่ แซ่บบ่นี่ แซ่บ ข้าวเป๊ะกับข้าวปุ้นเจ้ามักอันเลยซะ
มักข้าวเป๊ะ
ข้าวเป๊ะพี้ คันข้าวเป๊ะกับเฝอได้ซะ
เฝอแล้วไปก่อนเนาะ คนละยี่ห้อ
เฝอมีราคาก็เนาะ อ๋อ คันข้าวปุ้นจะโยก ข้อยจะมักข้าวปุ้นเด้อข้อยได้นะ เพิ่นก็มาค้ำคูณคือเดียว นี่มีเงินแล้วก็มีติบข้าว ส่วนหลายบีปะติบข้าวหลายคนก็ได้ แต่ข้อยมีติบข้าว ข้อยบ่ได้เอาข้าวมาซะ นี่ อันนี้เนี่ยต้อนรับแขก
หม้อก็งาม
อันนี้ลาบโบราณ ลาบเป็ด
ลาบเป็ด อันนี้แกงไก่
อ๋อ มีแกง มีฮอดสาหมูอีก
อันนี้หมดแล้ว
อ๋อ อันนั้นต้มข้าวเป๊ะ ต้มข้าวเป๊ะเพิ่นหมดแล้ว นี่ ตัวนี้เป็นตาแซ่บอีหลีนี่ ลาบเป็ด โอ้ ตอนใหญ่ขนาดเนาะ เขาไปเฮ็ดคือสมัยเก่า ฟักแบบแหละๆ นั่นเนาะ อันนี้ลูกหลานเพิ่นน่ะ ผู้เลิกกับการเพื่อการมั่นอยู่ เพราะว่าสายเฮาแค่เริ่มมาหลายแล้วเด้ เพิ่นก็เร่งงานแต่ละคนก็ได้ อันนี้ซุ่มเผอทั้งหลายมาล้างถ้วยล้างจานอยู่ทางหลังพี้ได้นี่ อยู่ซ่านพี้ ເອົາຜັກນີ້ກິນກັບນີ້ກໍເນາະ ກັບເຂົ້າເປະກະ
ແຊບນະ ແຊບ
ຢ່າເອົາໄວ້ກິນກັບເຝີອັນນີ້. ອໍ ຜັກຂາວໆນີ້ໄດ້. ອໍ ມັກເຝີມັກມັນຊະເນາະ. ກຳລັງຈະປຸງ
ກຳລັງປຸງແຕ່ງ ກຳລັງປຸງແຕ່ງນີ້ ບໍ່
ເຂົ້າເປະ
ມາເດີພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ ແຊບຂະໜາດບໍ່ນີ້ສາວ?
ແຊບລະ ແຊບອີ່ຫຼີ.
ນີ້ ວີເຮັດໄວ້ນັ້ນລະ. ຕ້ອງວີອີກ ໃຫ້ມັນເຢັນອີກ. ຢ່າວ່າຄືລາບປານະ ສະດອກ ຕ້ອງວີນ້ຳໃຫ້ມັນເຢັນໆກ່ອນນີ້ແມ່ນເນາະ.
ໂອ້ຍ
ໂອ້
ສາວຊ້ອນແພ້ນີ້ ມັນອ່ອນແນ່.
ຊຸມບໍລິການເຂົ້າເປະ ບັດເຂົ້າເປະແລ້ວປັບນີ້ກໍຍັງ ບັດຜູກແຫນພໍແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ ຍໍລາບນັ້ນໄປ ຍໍແກງໄປ ສວາໝູກໍຍັງໄປ. ຕອນນີ້ລະ ອາຫານວ່າງກ່ອນ ເອົາເຂົ້າເປະເບົາໆກ່ອນ ເພື່ອເຂົາຫ້ອງທ້ອງດ້ວຍເຂົ້າເປະ. ບັດຜູກແຫນພໍແລ້ວ ຍັງອາຫານໜັກໆ ອາຫານແຊບໆ. ຈະລ້າງແຜຜູ້ທີ່ຈະມັດແຫນເມື່ອກີ້ນີ້ກ່ອນ. ອັນນີ້ເພິ່ນເຈ້ແຂນເພິ່ນຢູ່ນະ.
ນີ້ແຫຼະ
ລົດຈັກລົງເພິ່ນນີ້ກໍໄດ້ ເພິ່ນກໍເປັນແພດຄືດຽວນີ້. ມື້ນີ້ກໍແພດ
ພາລົດຈັກລົງ
ພາລົດຈັກລົງເນາະ.
ນີ້ແຫຼະ ລົດຈັກພາລົງ
ຢູ່
ໂທດບໍ່ໄດ້ ໄດ້ໂທດລົດໄດ້
ເນາະ. ວັນນີ້ແພດຊອຍແພດບັດນີ້. ອັນນີ້ແພດສາວເພິ່ນກຳລັງລ້າງແຜເຮີ ເພິ່ນພາລົດລົງນີ້ລະ ກະດູກແຂນເພິ່ນຫັກ ກໍເລີຍຂຶ້ນເອົາໄປເຮີແພດໝໍຢູ່ຕົວເວງພຸ້ນ ເຂົາດາມເຫຼັກເຮີ. ວັນນີ້ກໍມາລ້າງແຜ ບັດນີ້ຈະມັດແຫນໃຫ້ເພິ່ນບັດນີ້. ຕອນນີ້ກໍຄົນກໍເລີ່ມມາຫຼາຍເຮົາ ຫຼາຍເຮົາ. ອັນນັ້ນປູກກະຕ່າຍນັ້ນ ຄົນມາຄ້ຳຄູນກໍມາເລື້ອຍໆ. ອັນນີ້ມາແຕ່ບ້ານເວງເຍີພຸ້ນ ຈຸດນີ້ກໍໄດ້. ຂໍຖາມແດ່ປູ່ ອັນທີ່ເຂົາມັດແຂນນີ້ນະ ຈຸດປະສົງຫຼັກໆນະ ຍ້ອນພີເລີ ມັດແຫນ ທີ່ມັດແຫນ ອັນຜູ້ໄທເຮົານະ ເຂົາມັດແຫນນະ ຈຸດປະສົງຫຼັກໆນັ້ນ ຍ້ອນພີເລີວະ ຢ່າໃຫ້ເປັນພີເລີ.
ອ້າວ ຍ້ອນຄວາມເຊື່ອຖື ຜູ້ເຮີມັນ ຜູ້ທີ່ເຈັບເປັນເຮີມັນດີ ກໍຍ້ອນຄວາມເຊື່ອຖື ຍັງພາກັນເຮັດໄດ້ແຕ່ບຸບເພນະການມາພຸ້ນແລ້ວ. ເລື່ອງຜູກຄໍຕໍ່ແຂນອັນນີ້ຫັ້ນ.
ໂດຍ
ລະບໍ່ແມ່ນບັນດິດຄິດເອົາ ເອົາມາແຕ່ບຸບເພນະການ ຍ້ອນຄວາມເຊື່ອຖື ຄັນບໍ່ເຊື່ອຖືເຮົາກໍບໍ່ເຮັດໄດ້ ນັ້ນແຫຼະ.
ອໍ ຜູກແຫນຍ້ອນວ່າຢ່າໃຫ້ອັນຜູ້ເຈັບຜູ້ນັ້ນດີຂຶ້ນເນາະ ມີກຳລັງໃຈຂຶ້ນ. ອໍ
ເຮີຫາຍທຸກຫາຍໂສກ ຫາຍໂລກຫາຍໄພຜູ້ເປັນນັ້ນ.
ໂດຍ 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 ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ນີ້ເພິ່ນນີ້ມາແຕ່ເຊີນີ້ ບ້ານເລີອັນນີ້
ນາກະປົງ.
ມາແຕ່ນາກະປົງເດ້ນີ້.
ຕັ້ງໃໝ່ໄດ້ລະ.
มาฟังว่าซุมเพิ่นแอ่นเดียวพีเลอ
เว้าก็ท่าอยู่บักนี่กะ
เดี๋ยวอย่าฟังอันเสียงเว้านั่น
เขาไปบ้านมุงได้บ่ แล้วก็เนาะ โอ้ย กูเว้า
มีสาวเพิ่นนี่พัด ฮะ สาวนุ้ย สาวนุ้ย อันนี้ก็เป็นหลานเพิ่น อันนี้ก็ได้ หลานผู้อันที่เพิ่นผูแหนมื้อนี้นั้น บ่ล่ะ โตน่ะเฮียนอยู่บ่ล่ะ ออกละ ออกห้องเลอหั่น ป.5 อ๋อ ออก ป.5
ออกแล้วก็ไปเวง
อ๋อ ไปเฮ็ดงานอยู่เวงพุ้น
เวงแล้วก็ลงมาเซโนนี่
ซุมื้อนี้เฮ็ดอยู่เซโนบ่ บัด โอ้ อย่าไปไทยบ่บัดนี้ เขาเปิดด่านแล้วว่าซะ อ๋อ บัดนี้จะไปเฮ็ดงานอยู่มุกดาหารบัดนี้ อันนี้มาเบิ่งอีหล่าเพิ่นล้างถ้วยนะ บ่ล่ะ อันจะไปเฮ็ดงานอยู่มุกดาหารนั่นน่ะ เฮ็ดงานพีเลอวะ โอ้ งานเอาน้อง อ๋อ อยู่ในแถวอำเภอเมืองหั่นแหละซั่นน่ะ คัน FC แถวมุกดาหารผู้เลอเห็นก็ทักอีหล่าเพิ่นแหน่เด้อ คันเห็นสาวนุ้ยอยู่แถวบิ๊กซีหรือพีเลอก็ทักทายลาวได้เด้อนี่เด้อ ลาวกำลังจะไปเฮ็ดงานอยู่ผู้มุกดาหารแถวอำเภอเมืองพุ้นละ โตเด้สละ โตมีไปทำงานบ่
บ่ อยู่บ้าน
เอ้า เลี้ยงลูกอย่างเดียววันนี้นะ <laughs> เฮ็ดอันนี้นะผู้เอ้ย อันนี้นะ อันผู้น้องนั่นจะไปเฮ็ดงานอยู่ไทย
เอ้ยหาน้อยกว่าหมู่
บ่ เอ้ย
เอ้ยหมู่หาน้อยกว่าหมู่
อันนั้นว่าซะ ทั้งหมดจักคนวะล่ะ
สี่คน อ้ายผู้หนึ่ง อ้ายน่ะเฮ็ดงานอยู่ไทย
อ๋อ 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 ผู้นั้นเนาะ ผู้เอาเมแล้วก็เฮ็ดงานอยู่ไทยนะ
เอาเม
แล้วก็ผู้หนึ่งอีเด้ซะ เพิ่นซะ ยังน้อยอยู่บ่
น้อยผู้หนึ่ง ผู้ตุ้ยๆ อันเดะนั่นน่ะน้อง
ข้าวต้มมัด แซ่บขนาดบ่นี้
แซ่บ โอ้
หวานบ่
หวาน
หวาน หวานน้ำโกยแน่เนาะ
หวานน้ำโกย
น้ำตาลเนี่ยเขาบ่ได้เสิร์ฟได้เนาะ
บ่ น้ำตาลเปียก
อ๋อ เปียก หวานแต่น้ำโกยนั่นแต่ซื่อ คันถ้าไม่มีโกยก็คือบ่หวาน
เสิร์ฟก็ได้ น้ำตาลกะล้นก็ได้
อ๋อ แต่ส่วนหลายเขาบ่ได้เสิร์ฟเนาะ ส่วนหลายเนาะ จะอิ่มแล้วบ่ข้าวเปะนะ กินจักถ้วยแล้วอีหล่านี่
อิ่มแล้วนั่น กินสองถ้วย
แซ่บบ่ล่ะ แซ่บอยู่บ่ กินข้าวต้มนะ
มันได้แล้วจ้ะ
นี่คนก็เต็มเฮือนนะ ผู้ล้นออกไปข้างนอกผู้ก็มีนะ ผู้อยู่นั่งอยู่ข้างนอกผู้ก็มี
ของเจ้าตลอดเวลา ยามกะยามพอดีก็ได้ที่อมุตตโชค พวกเจ้าทั้งหมดลูกหลานนี่แหละ ก็ได้ไปโอกาสลาเชิญพ่อแม่เฒ่าแก่เอื้อยน้องหมดบ้านเวงนี่แหละ มาโฮมเกล้าเอาขวัญว่าซั่น ขอเพิ่นหั้นนะ ผาลีนั่นนะ ได้เจ็บเป็นเอ็นอุ่น ลดลงลดเจาะไปปาด ไปผ่าไปตัดอยู่พุ้นแล้ว โฮงหมดโฮงหมอ บาดนี้ก็ดีปานแก้วแล้ว ไปค้ำหายังบ่หลาย พี่น้องญาติมิตรก็ฮักปานแตงแพงปานไข่ ก็เลยเอาไก่มุกมาตีไข่ผีมาฆ่า มีหมูโตหนึ่งพร้อมคำเกล้าเอาขวัญ แต่นี้ต่อไปนะเด้อผาลี เพื่อเจ้าหายทุกข์หายโศก หายโรคหายภัย หายพยาธิโรคา เคราะห์เข็ญเวรบาปกันนี้ไปนอกออกไปไกล อย่ามาเคอมาทัด เพื่อประสบแต่ความสุขหายสบายใจ แต่นี้ต่อไปลูกเต้าข้าวสาร ผู้ที่ไปนำมาพร้อมคือกัน ขอให้ประสบโชคเด้อหมู่เจ้าทั้งหมดเด้อ หายเศร้าโศกโศกา หายโรคาและพยาธิอุบาทว์จังไห้ หายยิ่งทนทุกข์เชียงนอนตาย สัพพะอันตราย ก็จงสูญหายวินาศ เคราะห์คาดเข้าในเนื้อร่างกาย พุงเสนียดจังไห้ ก็ปราชัยเหินห่างหมดทุกอย่างนานา เกิดมาแต่กำเนิดก็ดี เกิดในร่างกายก็ดี นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กวาดมาด กวาดม่าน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  กวาดมาด กวาดมาด กวาดม่าน เคาะมือผีปัน ผู้สิกวาดออกเส เคาะวัน เคาะเสคำมาในนี้ ผู้สิกวาดออกเส เคาะโคเมไม้ห้าง ผู้สิกวาดออกเส เคาะช้างม้า ผู้ควายตายจากเจ้า กูสิกวาดออกเส เคาะผู้เฒ่าตายจากหลาน กูสิกวาดออกเส เคาะคนกวาดตายจากบ่าว กูสิกวาดออกเส ออกไปไฮ่ไปต้องผีป่า กูสิกวาดออกเส ออกไปนา ไปต้องผีปง กูสิกวาดออกเส ลงไปท่งของผีหอคุณ กูสิกวาดออกเส ผีเจ้าวงน้อง ผีเจ้าของแก้มบ้าน ผี เคาะกะกากโตทอแม่ไก่ กูสิกวาดออกเส เคาะใหญ่ๆ โตทอแม่ควาย กูสิกวาดออกเส เคาะหลายๆ โตทอกับแก่ กูสิกวาดออกเส เคาะแหล่ๆ ทอแม่อ้อยปัง กูสิกวาดออกเส เคาะสะละงัง ทอแม่กำเนิด กูสิกวาดออกเส ให้สู่ไปเกิดกำใต้วิถีผู้เด้อ มีไปตาวันตก นกเขานอน คนเขาคำ น้ำคำเขาคิ้ว ผีเหลียวมาให้ตาผีแตก มากระเด้ากูแดก ตาผีแตก กระจายกระจายอุตสาหาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตกไปก็ย้อยไปตีนไปมือนึง โคลงก็หาย ก็ตายกันนี่ ไปนอกไปกันนะ เพื่อว่า สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สีสี สีสี อุทกัง น้ำอันนี้เป็นน้ำพระธรรมของพระพุทธเจ้า วิดประถึกผู้เฒ่ากับเป็นสาว วิดประถึกผู้หัวขาว และหัวหงอกผู้แก่หมอกกับนุ่งคืน ธัมมัง อุทกัง น้ำอันนี้เป็นน้ำพระธรรมเจ้าศาสดา เป็นน้ำพระธรรมะใสเลิศแล้ว เป็นน้ำบ่อแก้ว ธรรมพิบาลเป็นน้ำประทานโปรดสัตว์ในโลก หากเป็นน้ำเกิดโชคและเกิดชัย หากเป็นน้ำพระมาไล่เผยผลหน้าแก้วถึกคิงแล้วอยู่เย็นดีสัพพทุกข์ก็หนี สัพพะไพก็ย่านสัพพะโลค่าก็หนีฟ้าสังฆังอุตกังนำมานี้ เป็นน้ำพระสังฆังของพระสงฆ์เจ้าเพิ่นกล่าวว่าเป็นน้ำดีน้ำไอ้น้ำมีอิทธิฤทธิเดชแก่กาได้ประสบชื่นใส่ยันตูภาวังใส่ยันตูภาวังใส่ยันตูภาวัง จงเป็นชัยยะมงคลอันแวนยิงทนตกเชิงบรบนก็ข้าเถิดลาเด้อ ผู้ก็คือการอยู่
ผู้เห็นตาพามก่อน
เราค่ายเราค่ายเราค่าย เอาเสื้อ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 ลายเด้อเอาเสื้อ คนกระโปง โอ
อันนี้ผู้ที่พาเฮ็ดพาไปผู้ที่
้ย
ว่าเป็น
คนละใกล้ก็จะ
ในหมู่บ้านนี่เนี่ยปู่เพิ่นนี่ถือว่าเพิ่นเป็นตาพาม ก็เลยต้องผู้เห็นให้เพิ่นก่อนก่อนละผู้ที่เจ็บนั้นผู้ที่เฮ็ดขวัญในมื้อนี้นั้นนะผู้นี้
หายกว่าดีนะเด้อหายกว่าดีเมื่อแล้วซับปทุกกนีซับพระไพกยานแล้วเข้าขวัญเจ้ามาโฮมมาเท้าเด้อ มื้อนี้ก็เป็นมื้อจบมื้องามมื้องามยามทับนี่แม่มื้ออภัพปัญญาก็เป็นมื้อโชคมื้ออนาถาเป็นมื้อนี้เป็นมื้อโชคมื้อชัยก็จึงได้มาคำเก้าเอาขวัญเจ้าลดลงลดความอยู่พุ่นแล้วแต่นึกแต่กายมากูเห็นผลเลิกกันได้ไปซอยเก้าเอาขวัญมีไก่กุ้มตัวหนึ่งเข้าปันหนึ่ง ขวัญโหก็มาอยู่เหนือเลยเด้อเท้าเด้อขวัญเซอมาอยู่คิงมาฮอดแล้วเจ้ามามันเป็นปีมามีแสนโชอย่าเจื้อนเป็นฟังอย่าชี้ยันเป็นหวยเด้อเท้าเด้อ อย่าได้ช่วยดังปีให้เจ้ามีสีคือดังพระจันทร์มีวันคือดังพระอาทิตย์มีฤทธิ์คือดังพระกัสสปะโมคคัลลามีอายุวันนาสุขาอายุกับมันขวัญกันยิงคำพูดแก่ลูกแก่หลานเด้อเท้าเด้อ
เพิ่นเอาผูกขวัญซ้อนก่อน
ผู้ขวัญซ้อนก้อนผู้ขวัญ
คือบัดนี้คำว่าขวัญซ้อนนี่คือเพิ่นไปซ่อนขวัญบ่อนที่
ผู้ซ้อนหน้าผู้เขา
อันลดลงอยู่บ้านกุฎหินนั่นเพิ่นเลยไปซ่อนขวัญอยู่พุ่น
ก่อนเด้อ
ละถือเอาโต ไก่หรือว่า
อะไร
ข้าว
ไข่หน่อยนึงไก่กุ้มตัวนึงมีเข้าปั้นหนึ่งได้ไปซอยเก้าเอาขวัญมาแต่บนเจ็บปวดโนขันลดลงลดความนั่นแล้วได้ขวัญดีปีพาย
ไข่ที่เอามาแต่พุ่นนั้น นี่
ได้มาแล้วโน้กายแล้วก็เลยเอาเข้าปั้นนั้นกับไข่โน่นนั้นมาค้ำเก้าเอาขวัญผู้โคโตแขนผู้แขนรักซักแขนอยู่ขวัญทุกมู32มาพ้องอยู่เนื้ออยู่กายมาแล้วบัดนี้เด้อ
อ๋อ
เข้าใจคืออย่างนั้นแหละ
ได้
ละ ดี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  ไข่นี่นั่น เล่าตัวนั้นก็ได้ไอ้กวาดหนีมาแล้วหายก็กวาดหนีนะเด้อชับปทุกกหนีชับปะไพ่กหนีชับปะโลค่ากหนีย่ามก็ย่ามพอดีก็ได้ดีทีอมุตตโชคได้พวกเฮาก็มาคำเก้าเอาขวัญเจ้านั่นแหละก็เจ็บเป็นเอ็นอุ่น ລົດລົງລົດຄວາມກໍເຈັບໜັກໜາສາຫັດແລະເຕີບ ເລີຍໄປປາດໄປເຈາະຢູ່ແຕ່ພຸ້ນແລະ ເລືອດຕົກຢາງອອກກະຈາຍຄັນອອກຂວັນອ່ອນ ກໍມາເອົາເຈົ້າເດີ ເດີລູກ ຂໍໃຫ້ເຈົ້າຫາຍທຸກຫາຍໂສກເດີທ້າວເດີ ຫາຍໂລກຫາຍໄພ ຫາຍພະຍາດໂລຄາ ເຄາະເຂັນເວນບາບ ປະນີປະນອມອອກໄປໄກ ຍາມເກີມາທັດ ແຕ່ນີ້ຕໍ່ໄປຂໍໃຫ້ເຈົ້ານັ້ນຢູ່ດີມີແຮງ ຢູ່ດີເປັນສຸກ ສະໜຸກສະບາຍ ເຈັບຢ່າໄດ້ໄຂ້ຢ່າມີ ເຄາະກໍຢ່າເຫັນເດີທ້າວເດີ ເຂັນກໍຢ່າຕ້ອງ ອຸປະສັກຂັດຂ້ອງຢ່າສູ່ມີ ມີແຕ່ຄວາມສຸກກາຍສະບາຍໃຈ ພາຍເຊັ່ນນີ້ກໍພາຍດີເດີທ້າວ ພາຍມີຄຸນນະພາບ ຜູກແລ້ວໃຫ້ເຈົ້າເວັ້ນຈາກບາບປາປາງເວນ ເຄາະແລະເຂັນຢ່າມາເຂົ້າ ຂໍໃຫ້ເຈົ້າຢູ່ສຸຂີ ມີແຕ່ດີ ຢ່າມີເຖົ້າ ຕາບຕໍ່ເຖົ້າເຫິງນານ ຈັດຕາໂລ ທຳມາ ວັດທັນຕິ ອາຍຸ ວັນໂນ ສຸຂັງ ພະລັງ ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ. ຂໍໂອກາດລາເຊີນນະ ເຂົ້າມາຜູກແຂນພະລີເດີ ບັດນີ້ເດີ ໃຫ້ເຂົາຜູກພະລີກ່ອນ. ຈະເລີນເດີ ຢ່າພ້າວມືເດີ ຢ່າພ້າວຢູ່ ຜູ້ເບື້ອງຊ້າຍຂວັນມາເດີລະ ຜູ້ເບື້ອງຂວາຂວັນເຕົ້າ ຂວັນເຈົ້າມາໄດ້ກຸສົນສະຫວັດຈະໄດ້ ແລ້ວກໍຜູ້ກັນມາ ມາຜູກແຂນ ອັນ
ນັ້ນແຫຼະ ແນວມັກຍາກ
ຫາຍໂຊກ ຫາຍໂລກ ຫາຍ
ສິ່ງໃດເປັນໄປໄດ້ຊອບ
ລາມາຫົກກໍເອົາຂັນຜູ້ສາມາໂທນມາຮອດແລ້ວ ເປັນເທບຄົນມາຢູ່ກາຍຫາຕາຢູ່ເປົ່າ ກິນໄກ່ກິນນ້ຳກິນໝູກິນນ້ຳກິນແລ້ວກໍຢູ່ດີ ເຈັບກໍຢ່າໄດ້ ໄຂ້ກໍຢ່າ ເພື່ອປະສົບແຕ່ຄວາມສຸກກາຍສະບາຍໃຈ ເອົາລູກ ຂອງຂວັນມາໄດ້ ຄວາມເຈັບຖິ້ມປະໄໝ ຄວາມໄຂ້ຖິ້ມໜີ ປະລາປະກາ ໃຫ້ມາກິນຄືມີເປັນເດີທ້າວເດີ ມາເລ່ນຄືມີເຂົ້າ ມາເປັນກໍຄືກໍຂ້າ ມາເປັນປ້າກໍຢູ່ ພາຍເຊັ່ນມາຜູກແຂນລັກສະແຂນໄວ້ ແຕ່ນີ້ຕໍ່ໄປ ເພື່ອເຈົ້າຢູ່ດີມີແຮງເດີນາງເດີ ຢູ່ດີເປັນສຸກ ສະໜຸກສະບາຍ ເຈັບກໍຢ່າໄດ້ ໄຂ້ກໍຢ່າມີເດີ ເຈັບຖິ້ມ ສາທຸ ຂໍເປັນໃສ່ແກ່
ຖ້າລູກຫຼານເຄີຍຈະພ້ອມເຂົາຕາຍ
ເໝາະກູແລ້ວ ມັນສັກຫຼາຍຖືຕາມາບໍ່ ແມ່ເດີ ເພິ່ນກໍຈຶ່ງນຳພະອິນນຳເອົາມາຜູກແຂນເຈົ້າ ຜູກແຂນລັກສັດແຂນໄວ້ ຜູກເບື້ອງຊ້າຍຂວັນເຈົ້າກໍມາ ຜູ້ເບື້ອງຂວາຂວັນເຈົ້າກໍຢູ່ ຂວັນທຸກໝູ່ຊັ້ນ 12 ມາກ້ອງຢູ່ເໜືອຢູ່ຂວາເດີ ແຕ່ນີ້ຕໍ່ໄປ ຂວັນໂຫນຢູ່ຊຸນີ້ແຕ່ເໜືອເດີ ໝອມເດີ ນາງເດີ ມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ຈົບມື້ງາມ ເວລາເດີ ໝອມເດີ.
บ่ย่อก็ได้
แล้วผู้เห็นแล้วเรียบร้อย เพิ่นก็เลยพอเดี๋ยวเอาผักเข้ามาเฮอญาติพี่น้องหรือว่าแขกที่มา ผู้แหนนี่ เด้ นี่อาหารการกินเพิ่นก็ได้เนี่ยแต่แซ่บๆทั้งมันได้มื้อนี้ได้ เด้อมาเด้อมากินข้าวน้ำเดียวเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อบัดนี้เด้อนี่ เขาอยู่เฮิรนผู้แหนพี่
ใครดีแล้ว
โอ้มีหลายผ้าอยู่พุ่นอีกนะผ้าขาวทั้งพุ่นอีกทั้งพุ่น นี่ ทั้งพี่อีกก็เต็มอยู่ผ้าขาว นะผ้าทั้งพุ่นอีกพวก นี่ทางนอกพี่นี่นะทางนอกพี่ก็ลายผ้านะทางนอกพี่ก็พวกนี่ผ้านี้นี่เต็มอยู่ผ้านี้ก็ได้ อันนี้ซุ่มอยู่เบื้องหลังอันนี้ ล้างถ้วยล้างโบง
เย็นนี่บ้านอุ่นนะแกงได้
โอ้หลายเติบใช่เนาะโอ้โห พอเพิ่นก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหลายอย่างนะหลายเมนูหลายเติบ จนเหลือแนวอยู่แนวกินก็ได้ขนาดคนหลายซำนี้ก็ยังเหลือ แสดงว่าเพิ่นก็ ฆ่าเป็ดฆ่าไก่ฆ่าหมูหลายอย่างหลายเติบอยู่
เป็ดกระสามไก่กระ
เป็ด 3 โตพุ
ไก่กระสามหมูกระตัวหนึ่ง
อ๋อ
ก็เลยกินแล้ว
จะพอยังเหลือกินแน่นอนหลายอย่าง
เอาไก่ผู้เห็นกระสอง
ญาติพี่น้องก็มาหลายเต็มเฮิรนจนล้นออกมาข้างนอกพี่ ผู้อยู่ตารางผู้ก็มีได้ตารางอยู่เตงผู้ก็มีตั้งห้าอีนะฮะโอ้ ความลายมาแต่บ้านห้วยโง่พูนนี่เพิ่นก็แวะมากินข้าวนำ บัดลูกหลานผู้แหนให้ล่ะรู้สึกแน่เลยบัดนี้เป็นแน่เลย
โอ้ รู้สึกภาคภูมิใจ และก็มีกำลังใจดีขึ้นนะ
อ๋อ
การเจ็บเป็นก็เจ็บอยู่ฮะมันแบบว่ามันหลุดผ่อนลงนะ
อ๋อได้กำลังใจแล้วเนาะ
ให้กำลังใจผู้ขอต่อแขน ในมื้อนี้
การผู้แหนก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยคือพี่น้องได้เห็นท่านละว่านี่ขั้นตอนพี่เลยแน่ แล้วก็เพิ่นก็ อาหารตอนรับแขกก็จนล้นเหลือที่เฮาเห็นท่านละอันการผู้แหนนี่คือเพิ่นเว้าให้ฟังท่านละว่า คันถ้าผู้แหนแล้วก็ผู้ที่เจ็บผู้ที่ไปเลยก็เฮ็ดให้จิตใจเพิ่นน่ะ ดีขึ้นคือถามเพิ่นท่านละเพิ่นก็ว่าญาติพี่น้องลูกหลานหลายคนมาผู้แหนเธอเฮ็ดให้จิตใจเพิ่นก็ดีขึ้นแล้วก็อันที่เจ็บนั่นก็ลดลงลดลงลงอาจจะหายไปเลยนะเพราะว่าพี่เลอก็ยาก คันถ้าว่าจิตใจเฮาดีจิตใจเฮาแบบว่ามีสุขนะ มีผู้เฮอกำลังใจอยู่เฮ็ดนะเลอมีปัญหาพี่เลอก็ยากคันถ้าใจนี่อุ่นหุ้มหุ้ม ใจนี่มีความสุขอยู่กับปัญหาแต่ละอย่างก็ขอให้หายไปหายไปโรคภัยไข้เจ็บที่เลยก็ยากกันถ้ามันหนักสำเร็จก็ยาก กันถ้าว่าจิตใจเฮาดีมีคนอ้อมข้างเฮอกำลังใจหลายๆ คือมื้อนี้แหละเพิ่นกะลูกหลานก็มาผูกแหนเฮอไอ้เนี่ยเพิ่นเจ็บน่ะก็ลดลงลดลงก็ดีไปนะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาซำนี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเดี๋ยวคลิปหน้าพอเดี๋ยวใหม่ขอขอบอกขอบใจหมดทุกคนที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบขอขอบใจหลายๆ คนที่เข้ามาใหม่ที่ยังบ่ทันได้กดติดตามให้คอยฝากกดติดตามให้คอยนำเด้อ โอเคกดมองนี้เลยมองรูปคอยเลยโอเคกดมองนี้แล้วขอบใจหลายๆ หรือสิเบิ่งคลิปอื่นซ้ายหรือขวา ตามที่เจ้ามักเลย คลิกเลย